ก็สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกทุกๆท่านนะครับ สังกัดเดี๋ยวเล่าให้ฟัง วันนี้ก็มีสมาชิกท่านหนึ่งเรามา รับสติกเกอร์นะครับ นายอ๊อฟนะครับ เลขที่สามหนึ่งศูนย์นะครับ เขาบอกว่ามาแวะส่งของที่บางกะดี นะฮะ แล้วก็แวะมาเอาสติกเกอร์ด้วย เดี๋ยวมาดูรถกันโอ้ส่งคือยอดดีแท้วะ มาดูรถกันก่อนนะ เอาอะไรมาลงครับ
เอาต้นทุเรียนครับ
เอารายงานตัวให้พี่หน่อยเร็ว
สวัสดีครับ number สามหนึ่งศูนย์ครับ
เออ <laughs> เอายังมาลงเกาะ ต้นไม้ให้ยังเกาะ
ไอ้ต้นทุเรียน
ต้นทุเรียน โอ้ย เละเลยนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห เนี่ยฮะรถคอกสายอาชีพมันต้องมีพวกไม้อัดไม้อะไรเอาไว้นะฮะ
อันนี้หลายโพด
อือหือ หลายผลบ่ <laughs> เอาไว้กั้นอะไรนี่ เยอะๆอย่างเงี้ย
ผลไม้รวมครับ
อ๋อ ผลไม้รวม
เพราะว่ามันเป็นเป็นสั้นเป็นสั้น
อ๋อ ต้องต้องวางให้มันเป็นชั้นใช่ไหม
ครับ
อืม โอเคนะฮะ แต่ออฟมาแวะเล่นด้วยนะฮะ ไว้เจอกันนะครับ สังกัดเดี๋ยวเราให้ฟังนะครับ ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะครับผม บ๊ายบาย ไปแล้ว